สยามอะเมซิ่งพาร์คเปิดยิ่งใหญ่ เครื่องเล่นใหม่กลางทะเลกรุงเทพ Ranger's Pirate Lagoon รับปิดเทอมตุลาคมนี้ สยามอะเมซิ่งพาร์คโดยดรชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ ประธานที่ปรึกษากลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้ นำคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ คุณชาติสิริโสภณพานิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาล Amazing October 2025 ฉลองปิดเทอมด้วยเครื่องเล่นทางน้ำใหม่ Ranger's Pirate Lagoon เรือโจรสลัดขนาดใหญ่ที่รวบรวมสไลเดอร์หลากหลาย ที่ทะเลกรุงเทพทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก รับรองโดย Guinness Book World Record ที่รวบรวมเครื่องเล่นระดับโลกไว้มากมาย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568